แล้วโอ้ยิงเองจริงๆแล้วโอ้โห โอ้โห สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้อยู่ที่สนาม ศรีนครลำดวนสนามอ่ามหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติจังหวัดศรีสะเกษมื้อนี้นะครับมาเบิง ฟุตบอลชายนะครับโอ้ผมบอกว่าฟอร์มหลอดแรงแห้งนัดแรกสนามมหาศูนย์เดี๋ยวสิเขาไปเบิ่งบรรยากาศในสนามนะครับไปให้กำลังใจลูกหลานชาวจังหวัดศรีสะเกษเรานะครับประเภทฟุตบอล ชาย เดี๋ยว ต้องปิดหูดังดีๆครับเพื่อเป็นการ save ตัวเองแล้วก็ save ผู้อื่นด้วยนะครับ ไปเบิงไปเบิงไปเบิงฟุตบอลนำกันปะ ครับ เคยได้ยินแต่บอกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องวันนี้กองเชียร์ก็จะเดินด้วยท้องครับก่อนจะเข้าสนามหาแนวกินก่อนครับ หิวครับเอาปกติไปขายยูเทิร์นร้านยังอ่ะ ต้องหมูกระทะย่างให้ อ๋อ พัดขายดีแห้งแล้วว่าหมูสิเบิดแล้ววะปกติขายยูเทิร์นมาครับมีขนาดเล็กกลางใหญ่
ตลาดยูเทิร์น
เล็กสามเก้ากลางสี่เก้าจัมโบ้หกสิบเก้า
พ่อค้าจะเป็นนะครับพ่อค้าไม่อยู่
พ่อค้าเท่าไหร่ครับ สาม สี่ห้า เสาร์อาทิตย์อยู่ยูเทิร์นโอ้เสาร์อาทิตย์อยู่คนเดิน อ๋อธรรมดาอยู่ยูเทิร์น อ๋อ ตอนนี้อุปกรณ์การเชียร์พร้อมแล้วครับ น้ำแตงโมปั่น ไข่ปิ้ง และก็หมูกระทะ เราพร้อมที่จะไปเชียร์บอลแล้วครับ ศรีสะเกษนี่เป็นเมืองกีฬานะครับโดยเฉพาะฟุตบอลฟุตซอลนี่เป็นกีฬาที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมอย่างหลายครับโอ้ยเว้าไทยตกลาวเว้าลาวตกไทยหอดสนามง่ายบ่เนาะคือจอดรถไกลแถวบุญล่ะแต่ว่ามันมาเบิ่งบอลลีกเนาะรถจอด ยาวสาบลาบพุ่นนะ ถือว่าหลายนะครับซำนี้ถือว่าหลาย ยินเสียงนกหวีดนะครับปิดๆนั่นแสดงว่านักกีฬาลงสนามแล้วครับเฮามาซ่าครับค่าแต่ความกินครับพี่น้อง นัดที่แล้วชนะภูเก็ต ห้าศูนย์ศรีสะเกษเจอแพร่นะครับ โอ้ยจังได๋เฮาก็ชนะล่ะเพราะว่าเขาแพ้
แอบพิษลูกนี้บอลไม่เชื่อมเท้าครับต้องย้อนกลับมาที่ อภิสิทธิ์ครับอภิสิทธิ์เปิดเข้าไปลูกนี้หมายเลขสิบเจ็ดครับ โอ้โหยิงเข้าไปครับพิสิทธิ์โพพันธ์ครับ
โอ้มาวันนี้เขาพอดี โอ้ มาถึงก็หนึ่งศูนย์เลยนะฮะ นี่ แน่นอน ใช่ละ
ทีมจังหวัดศรีสะเกษได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดพิสิทธิ์โพพันธ์
มาแล้วครับแล้วชัดชัยเข้ามาตรงกลางตรงนี้แล้วเน่งเน่งนะโอ้ย super save อีกแล้ว
เพื่อให้ชิดนะครับประกบติดครับ
แถวสองชัดชัยเข้ามาตรงนี้แล้วคอนเรียบร้อยครับมีธงหรือเปล่าครับ กันตินันครอสออกมาทางซ้ายโล่งๆเลยครับณัฐกร ณัฐกรดวลเดียวกันอยู่แล้วโยกเข้าขวายิงปัดลูกนี้โอ้โห แล้วยิงเองจริงๆแล้วโอ้โห โอ้โห กันไม่ว่าอะไรครับแล้วศรีสะเกษจะได้สวนมาตรงนี้บพิตรหลุดกับดักล้ำหน้ามาแล้วหลุดเดี่ยวดวลกับคณิสอน เรียบร้อยครับโอ้โหสี่สองครับ อุ้ยโอ้โหปนดเอาแล้วเรียบร้อยครับหกสองพงปนด พงปนด
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเกมการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับฟุตบอลชายนัดที่สองของสายคอนะครับศรีสะเกษเอาชนะจังหวัดแพร่ไปได้หกประตูต่อสองนะครับนัดนี้ต้องบอกว่า ขอชื่นชมสปิริตของทีม ศรีสะเกษด้วยนะครับ เป็นบอลสมัยใหม่ไหม บ่มีการแบบนอนทวงเวลานะครับ ถึงบอลจะนำอยู่แต่ว่าก็เล่นอยู่ตลอดนะครับเล่นเกมอยู่ตลอดบุกใส่กันตลอดนะครับเป็นเกมหนึ่งที่มันมากๆนะครับแต่ว่าเป็นศรีสะเกษที่ จบสกอร์ได้ดีกว่านะครับแล้วก็จบไปด้วยสกอร์หกประตูต่อสอง นัดนี้ครับมี ดาวเด่นที่ น่าติดตาม หนึ่งคนนะครับโอ้ยอีหลีแล้วมันก็หลายคนละหลายคนน้องๆหลายคนเล่นดีมากครับแต่ว่าที่เห็นดูมีอนาคตแบบ เจิดจรัสออกมาผู้เล่นหมายเลขสิบของศรีสะเกษโดยส่วนตัวไม่รู้จักน้องนะแต่ว่า เห็นแล้วมันเออมือนี้ยิงน้องยิงไปสองหน่วยน่าติดตามว่าพี่น้องเอาเป็นว่านะครับฝากพี่น้องนะครับจังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับมาเบิ่งมาเชียร์ลูกหลานนะครับพี่น้อง นัดต่อไปนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยววันจันทร์สิไปเชียร์ฟุตซอลคือเก่านะครับแล้วกลับไปเบิ่งบอลใหญ่นี่ละสลับกันอยู่น้ำมูนี่ละนะครับ ฝาก ช่วยเชียร์ศรีสะเกษบ้านเฮาด้วยนะครับ สวัสดีครับ